เรียนว่าเนื่องในวันสตรีไทยแล้วก็จึงต้องเรียนว่าครั้งนี้ถือว่าเกือบ1 ปีแล้วที่ดิฉันได้มีโอกาสมาที่นี่นะคะก็ต้องบอกว่าบ้านมนังคศิลานี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาตอนครั้งที่ผ่านมาเมื่อดิฉันได้หาเสียงเป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อหมายเลข1ค่ะก็ได้มีโอกาสได้รับฟังข้อคิดเห็นจากคณะกรรมการเป็น ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะซึ่งในวันนั้นเราก็ได้มีการคุยกันในเรื่องของการตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีซึ่งก็เป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วก็รวมถึงการที่ให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาสตรีซึ่งวันนี้ดิฉันก็ได้มีโอกาสมายืนที่นี่ที่มาเรียนยืนยันกับทุกท่านในที่นี้ว่าในฐานะที่ดิฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสการคัดเลือกจากพี่น้องประชาชนให้เข้ามาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนนั้นก็จะมาเรียนยืนยันว่า รัฐบาลและตัวดิฉันเองก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับทางสภาสตรีนะคะแล้วก็สตรีทุกท่านค่ะทุกองค์กรเกี่ยวกับสตรีนั้นในการที่จะขับเคลื่อนพลังสตรีของเราให้มีการพัฒนาขึ้นก็ต้องเรียนว่าจากที่ผ่านมาการพัฒนาความให้ความสำคัญกับสตรีนั้นก็ได้ก้าวหน้าไปอย่างมาก แต่ก็เชื่อว่ายังมีบางส่วนนะคะที่ยังต้องการการแก้ไขปัญหา แล้วก็การยกระดับคุณภาพชีวิตรวมถึงความไม่เสมอภาคทางสังคมซึ่งจริงก็ต้องร่วมกันในการที่จะทำอย่างไรให้สังคมนั้นมีความเข้าใจและความเสมอภาคในการทำงานระหว่างความเท่าเทียมกันระหว่างหญิงและชาย ก็จึงเป็นที่มาของนโยบายของรัฐบาลซึ่งรัฐบาลก็ได้มีการน้อมนำ พระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงข้อคิดเห็นต่างๆมาเป็นยุทธศาสตร์ของ ในเรื่องของสตรีไทยซึ่งก็ได้เคยเรียนไว้แล้วนะคะว่ายุทธศาสตร์หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะร่วมกันเสริมสร้างความเข้าใจและให้เกิดการยอมรับในความเสมอภาคระหว่างหญิงหรือชายอย่างไรเพราะฉะนั้นเชื่อว่าสตรีไทยก็มีความรู้ความสามารถไม่น้อยไปกว่ากันถ้าเราได้รับโอกาสที่ดีโอกาสที่เสมอภาคก็เชื่อว่าเราจะร่วมกันในการแสดงศักยภาพของสตรีไทยของเราให้อย่างเต็มที่นะคะส่วนยุทธศาสตร์ที่2ก็คือการพัฒนาศักยภาพแน่นอนค่ะเมื่อเราได้รับการยอมรับได้โอกาสที่ดีการพัฒนาศักยภาพให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนนั้นก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องเป็นการต่อยอดร่วมกันนะคะส่วนประการที่3การพัฒนาสุขภาพหรือคุณภาพชีวิตความมั่นคงของชีวิต ก็เป็นสิ่งที่สตรีไทยต้องการการดูแลเอาใจใส่นะคะไม่ว่าจะเป็นสตรีอายุเท่าไหร่ตั้งแต่วัยเด็กตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาจนถึงผู้สูงอายุนั้นก็ยังมีความต้องการในการที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพและความเป็นอยู่ฉันเองก็เชื่อว่า เราอาจจะบอกว่าในเชิงของกายภาพเราไม่แข็งแรงเท่าผู้ชายแต่เราก็มีความเข้มแข็งและความอดทนฉะนั้นการพัฒนาสุขภาวะที่ดีก็จะทำให้สตรีไทยนั้นมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ ส่วน ยุทธศาสตร์ที่ 4 ก็คือการพัฒนาศักยภาพสตรีเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าร่วมทางการเมืองการบริหารหรือการตัดสินใจต่างๆนะคะดิฉันเองก็อยากจะเห็นการผลักดันร่วมกันในการที่จะให้สตรีนั้นมีบทบาทนะคะแล้วก็มีความมั่นใจมีความรู้ความเข้าใจการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยตามที่กำหนด ไว้ในรัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็สุดท้ายก็เข้าไปถึงการที่เปิดโอกาสให้สตรีเข้าไปดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมืองเหมือนที่ดิฉันได้รับโอกาสในวันนี้ฉันก็อยากเห็นสตรีไทยเข้าไปร่วมทำงานในการพัฒนาประเทศร่วมกันค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ 5 นะคะก็คือการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพกลไกขององค์กรสตรีในทุกระดับ ซึ่งองค์กรสตรีในทุกระดับนั้นดิฉันก็พร้อมที่จะทำงานกับทุกองค์กรที่จะเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็การดูแลยกระดับของคุณภาพสตรีโดยเฉพาะทางคณะกรรมการทางด้านของงานสตรีไทยหรือสภาสตรีที่จะ ร่วมกันในการที่จะคิดแลกเปลี่ยนนโยบายการเสนอสิ่งต่างๆรัฐบาลก็พร้อมที่จะทำงานโดยเฉพาะการร่วมมือในการใช้กลไกของรัฐบาลที่จะร่วมกันขับเคลื่อนเราก็เชื่อว่าการทำงานของเรานั้นไม่ได้ซ้ำซ้อนแต่เราเชื่อว่าสิ่งที่เราเหมือนกันคือเป้าหมายเดียวกันที่ต้องการเห็นสตรีของไทยนั้นยืนขึ้นมาอย่างสมศักดิ์ศรีอย่างเสมอภาคนะคะก็รัฐบาลก็พร้อมที่จะเป็นกลไกในการทำงานแล้วก็เอื้ออำนวยในเรื่องของข้อกฎหมายหรือกฎระเบียบต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ขออนุญาตไปแตะอีกนิดนึงในเรื่องของการจัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีซึ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั้นก็จะนำยุทธศาสตร์ทั้ง5ข้อนั้นเป็นแนวหลักในการทำงานแต่สิ่งที่กองทุนพัฒนาสตรีจะเน้นย้ำลงไปก็คือการที่เราจะทำอย่างไรให้สตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนโดยเฉพาะ พี่น้องประชาชนที่อยู่ชุมชนจังหวัดต่างๆนั้นเพียงได้โอกาสได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในการที่จะพัฒนาสร้างอาชีพนะคะก็จะเกิดกลไกของการจัดตั้งกองทุนพัฒนาสตรีในระดับ ของชุมชนหมู่บ้านแล้วก็รวมไปถึงระดับจังหวัดซึ่งขณะนี้นะคะตั้งแต่เมื่อวันที่31กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ได้มีการส่งเงินงวดแรกไปแล้วไปยังกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในทุกจังหวัดประมาณ20ล้านซึ่งนี้เป็นขั้นต้นซึ่งเรามีเป้าหมาย เฉลี่ยจังหวัดละ100 ล้านค่ะซึ่งหลักการนั้นเราก็อยากจะเห็นการที่พี่น้องประชาชนนั้นได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการคิดการตัดสินใจกันที่จะพัฒนาศักยภาพของสตรีร่วมกันค่ะซึ่งก็จะได้มุ่งในเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็ที่สำคัญความเสมอภาคของสตรีผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับความเป็นธรรมซึ่งเมื่อกี้ทางคุณหญิงมัติกาก็ได้กรุณาได้เรียนว่าอยากเห็นกลไกหรือองค์กรต่างๆก็เรียนว่าองค์กรนี้จะมีผู้ที่ทำงานผู้ที่รับผิดชอบก็เรียนว่าองค์กรต่างๆของภาครัฐนั้น จะทำหน้าที่เป็นกลไกในการเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมโยงกับทุกองค์กรแล้วก็จะเสริมสร้างศักยภาพของทุกองค์กรนั้นให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพื่อสตรีไทยของเราค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะดิฉันเองก็ถือโอกาสนี้ขอขอบคุณทางสภาสตรีนะคะที่ได้มีโอกาสได้เชิญดิฉันกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เนื่องในโอกาสวันสตรีไทยประจำปี 2555 นี้ก็ตรงกับโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ขอ เรียนเชิญชวนพี่น้องชาวสตรีไทยทุกท่านร่วมใจถวายพระพร ให้ทรงพระเจริญโดยพร้อมเพรียงกันนะคะแล้วก็ในโอกาสครบรอบ 10 ปีของวันสตรีไทยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสตรีไทยทุกคนแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนรวมถึงหน่วยงานอื่นๆที่ร่วมกันแล้วก็รวมถึงสุภาพบุรุษที่ทำงานในการพัฒนาเพื่อสตรีไทยของเรานั้น ประสบความสำเร็จตามสิ่งที่มุ่งหวังไว้แล้วก็มีความเจริญสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านนายก